ต้อนรับคุณบิวเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้ะ
สวัสดีคร
ยังไม่นอนั
สวัสดี
บ
เนาะยังไม่นอนเนาะ
ค่ะ ยังค่ะตื่นเต้นนิดหน่อย
อ่านี่ครั้งแรกในการเล่าเรื่องเลยหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็เปิด iPad แบบแล้วก็ปิดเสียงเอาไว้ด้วยจะได้แบบ eye contact <laughs> จะตื่นเต้น
อ๋ อ
อ๋อ
น้อยลง
อืมหืออืมหืออ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆค่อยๆเล่า
ค่ะ
อืม
นะฮะเรื่องราวที่คุณบิวส่งมาในชื่อเรื่องว่าศาลร้าง
ได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณบิวเอง
ใช่ค่ะแต่ว่าจะจะคือเราไม่ได้เข้าไปสัมผัสที่ศาลนั้นนะคะพี่เจคือจะใช้คำว่าอิทธิพลของศาลร้างก็ได้นะเพราะว่า
อืม
คือศาลร้างเนี่ยอยู่ข้างบ้านเรา
อ๋อแล้วอยู่อยู่จังหวัดอะไรครับคุณบิว
อยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะ
อืม
ปราจีนบุรีนะอ่ะมาฟังเรื่องราวของคุณบิวกันดีกว่าครับเริ่มเลยครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะก็ขอเกริ่นนิดนึงนะคะคือว่าส่วนตัวอันนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะก็คือคนที่บ้านอะจะพูดว่าเราอะมีเซนส์นิดหน่อย
ครับผม อืม
อืม
เพราะว่าอย่างอย่างมีอยู่เรื่องหนึ่งอะค่ะก็คืออันเนี้ยเราจำไม่ได้หรอกแต่ว่ายายเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็คือที่บ้านเก่าอะค่ะจะอยู่แบบอยู่กับตรงข้ามตลาดสดตลาดสดสมัยก่อนเขาก็จะเป็นแบบมีแผงที่เป็นปูนแท่นๆขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ทีเนี้ยตอนกลางคืนอะ เราก็เห็นว่ามันเราก็พูดกับยายค่ะว่าเด็กไหนมาวิ่งเล่นบนแท่นปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็คือสรุปแผงนั้นอ่ะเขาเลี้ยงกุมาร
อืม
ก็คือจะเป็นเรื่องที่แบบว่ายายเขาก็จะเล่าเล่าเล่ามาเรื่อยๆว่าเราเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีครั้งหนึ่งอันเนี้ยจำได้จำได้แม่นเลยไม่คือจำได้เองเลยแล้วก็แบบจำภาพมันได้อยู่คือ ไปบ้านยายชวดอะค่ะที่ลพบุรีก็คือ
ครับ
อืม
จะเป็นแบบจะเป็นบ้านบ้านไม้อะค่ะสองชั้น
อือหือ
ทีเนี้ยไปถึงอะมันก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วล่ะค่ะ
ครับ
อืม
ด้วยความที่เด็กอะแล้วทีนี้ตอนนั้นอะเราอะมีของเล่นไปที่บ้านนั้นนะคะจะมีพี่อยู่คนนึงซึ่งจะเป็นเป็นพี่ชายนะคะโตกว่าเราอยู่สามสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปถึงกลางคืนเราก็เอ๊ะมองเห็นแล้วว่าพี่เราอะยืนอยู่ตรงระเบียง
อืม
แต่ก็คือจะเห็นเป็นเงามืดๆนะคะ เห็นแล้วว่าพี่ชายเรายืนอยู่ที่ระเบียงเราก็ขึ้นไปเลยค่ะจะเอาของเล่นไปเล่นกับพี่ทีเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะเราก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะพอขึ้นไปบนบนบ้านนะคะด้วยความที่มันเป็นบ้านเก่าพี่เจนึกภาพออกไหมคะว่ามันจะมีแบบเอ่อการที่จะออกไปนอกชานระเบียงไม้อะค่ะมันก็จะเป็นประตูไม้พับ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 
ครับ
คือด้วยความที่เป็นเด็กอะเราอยากจะออกไปเล่นกับพี่เราก็หาเก้าอี้หานู่นนี่นั่นเพื่อที่จะปีนแต่ก็คือลืมไปเลยนะคะว่าเขาจะล็อกทำไมใน
อืม ครับ
อืม
เมื่อมีคนอยู่ข้างนอกก็คือสรุปยายชวดทุกคนก็คือแบบจะไปไหนจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สรุปก็คือพี่ชายไม่อยู่แต่ก็คือภาพที่เราเห็นก็คือติดตาเลยว่ามีผู้ชายยืนอยู่ที่ระเบียงจริงๆค่ะแล้วก็มามาเฉลยนะคะก็คือ
อืม
บ้านในสมัยก่อนนะคะมันจะเป็นบ้านไม้ที่เป็นติดกันแล้วก็จะเป็นหลายหลังที่อยู่รวมกันใช่ไหมคะที่มีทางขึ้นลงหลายๆทางอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันนะนะคะเขาก็จะมีก็คือเป็นญาติกันเหมือนกันนี่แหละ
อืม
คือพี่คนเนี้ยเขาเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก
อืม
อืม
ก็คือจะอายุเท่าๆกับตอนที่พี่ชายเรายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เลยเราก็เลยแบบคิดว่าที่เราเห็นก็คือน่าจะเป็นพี่คนที่เสียชีวิตไปอย่างนี้ละค่ะ
อือฮึ
อือฮึ
ค่ะทีนี้ก็ขอเล่ามาถึง part ที่บ้านที่มีอยู่ติดกับศาลร้างเลยนะคะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะก็คือตรงเนี้ยค่ะแต่ก่อนก็จะเป็นที่รกร้าง
อืม
เจ้าของที่เขาก็จะปล่อยเอาไว้ปกติแต่ว่ามันจะมีอยู่จะมีอยู่จุดหนึ่งอะค่ะที่แบบจะได้รับการทำความสะอาดแล้วก็จะมีคนละแวกเนี้ยค่ะเข้ามาเข้าออกบ่อยๆ
อืม อืม
เพราะว่าจะเป็นถ้าเขาก็จะเรียกว่าศูนย์รวมจิตใจไหมคะ <laughs> ที่แบบว่าคนละแวกนี้ก็จะเข้ามากราบไหว้บูชากันนะคะจะ
อืม ครับ
อือๆ
เป็นศาลปู่กับย่า
ครับ
อือฮึ
ค่ะซึ่งเอ่อมีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะเขาอันนั้นตอนนั้นบิวไม่แน่ใจนะคะว่าทำไมเขาถึงย้าย
อืม
ก็คือย้ายศาลไปไปตั้งอีกที่หนึ่งอะค่ะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็อัญเชิญปู่กับย่าไปที่ศาลใหม่แล้ว
อืม
แต่ตัวศาลเก่าอะค่ะก็คือไม่ได้มีการทำทำลายทิ้งอะค่ะก็ยังอยู่ในพื้นที่รกร้างนั้น
อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็จนที่บ้านของบิวนะคะได้มาซื้อที่ผืนนี้เพื่อที่จะสร้างบ้านแล้วก็ทำบ้านเช่าก็คืออยู่ในละแวกเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทีนี้ก็คือในตัวบ้านนะคะถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่หน้าบ้านแล้วมองเข้าไปในบ้านใช่ไหมคะบ้านจะเป็นสองชั้นนะคะทางซ้ายมือจะเป็นที่รกร้างที่คือจากเท่าเท่าที่ออกไปยืนดูที่ระเบียงอะค่ะมันเป็นพื้นที่แบบไม่ไม่ใช่พื้นที่เต็มที่มันไม่สามารถมันไม่สามารถทำอะไรได้อะค่ะ
อือฮึ
ที่บ้านก็เลยจะไม่ได้ซื้อพื้นที่ในส่วนนี้ไว้
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็ยังจะเป็นพื้นที่รกร้างอยู่และศาลไม้เก่านั้นก็ยังอยู่ก็คือเป็นเป็นสองศาลคู่กันนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวศาลเนี้ยค่ะจะหันหน้าเข้ากับด้านข้างของบ้านอยู่เลย
อืม
ค่ะแล้วก็ด้วยความที่เป็นบ้านสองชั้นนะคะด้านบนชั้นชั้นสองอะนะคะมันก็จะมีโถงตรงกลางบ้านถูกต้องไหมคะเพื่อที่จะแบบเดินแยกเข้าห้องนู้นห้องนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็ตรงโถงกลางบ้านนะคะจะมีระเบียงใหญ่
อือฮึ
ซึ่งระเบียงใหญ่ตรงเนี้ยค่ะถ้าออกไปยืนก็คือจะมองเห็นศาลตรงนี้เลย
อ่า มองเห็นศาล
อืม
ค่ะ
ชัดเจน ถูกไหม?
ใช่ค่ะชัดเจนเลย
อืม อือฮึ
เพราะว่าบางบางช่วงอะค่ะก็จะมีคนแถวแถวเนี้ยค่ะเขาก็จะมาแบบถางป่าถางหญ้ากันก็จะยิ่งชัดไปใหญ่เลย
อือฮึ
ครับ
ค่ะแล้วความพีคก็คือห้องนอนบิวอะค่ะ ประตูห้องน้ำประตูห้องนอนแล้วก็ประตูระเบียงใหญ่นั้นก็คือตรงกันหมดเลย
อืม อืม
อืม
อืม คือประตูระเบียงน่ะตรงเข้ามาชนประตูห้องเรา
ค่ะ
แล้วก็
ใช่
ชนเข้าห้องน้ำอีก
ใช่ค่ะ
อะฮะ
อืม
<chuckles>
อือฮึ
ค่ะแล้วก็คือด้วยด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเราจะเห็นอะไรแปลกๆรู้สึกอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยจะแบบมีความชินในระดับหนึ่ง
อืม
ครับ
กับเรื่องแบบโดนผีอำบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็จะมีจะมีอยู่เรื่องหนึ่งอะค่ะก็คือมีน้องๆกลุ่มหนึ่งอะค่ะอันนั้นสมัยสมัยนั้นคือตอนที่บิวยังเรียนอยู่นะคะก็คือจะไม่ได้กลับมานอนที่บ้านบ่อยๆก็คือจะมีเด็กแบบกลุ่มกลุ่มเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เขามาเล่นน้ำที่หลังบ้านบิวคือหลังบ้านจะเป็นสายน้ำนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็พอบิวกลับมานอนบ้านเนี่ยคืนนั้นนะคะฝันว่าออกไปยืนที่ระเบียง
อือฮึ
แล้วก็เห็นเด็กเดินมาบอกว่าขอกินขนมหน่อยอยากกินขนม
อืม
อืม
เดี๋ยวหนูจะไปรอที่โต๊ะหินอ่อน
ครับ
แล้วพอเราตื่นขึ้นมาค่ะเราก็ทบทวนว่าเอ๊ะมันมันมันใช่ฝันปกติไหมเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเราถ้าเราจะฝันอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเรา
อืม
อืม
ก็ทบทวนว่าอันนี้ฝันนี้ปกติไหมเราก็เลยไปเล่าให้ยายฟัง
อืม
ยายก็บอกว่ามีเด็กที่จมน้ำตายก็คือเขาเอ่อกู้ภัยอะค่ะเขางมศพขึ้นมาแล้วเขาก็พาน้องไปไว้ที่โต๊ะหินอ่อน
อืม
ครับ
ค่ะอันนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์แรกที่ที่เจอตอนที่มาอยู่ที่บ้านนี้นะคะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องผีอำเนี่ยก็จะมีแบบโดนบ่อยๆจนบางทีก็บางทีก็คือหงุดหงิดบ้างก็มี <chuckles>
อือ ๆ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 
คือคือมันบ่อยซะจนแบบหงุดหงิดอะค่ะ
อืม
แล้วก็กลางคืนอะค่ะบางทีเราลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะเราก็จะได้ยินเสียงแบบได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเหมือนเสียงคนทำอะไรอยู่ในครัวอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่กล้าออกไปนะคะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็บางทีอยู่กันข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะข้างบนน่ะจะมีเสียงแบบเหมือนมีคนอยู่ข้างบนเหมือนมีเสียงโครมคร่ำอะไรอย่างเงี้ยข้างบนตลอดแต่ก็คือที่บ้านก็คือเหมือนจะไม่ไม่ค่อยกลัวค่ะก็คือออกจะออกชินกันซะมากกว่า
อืม
อือฮึ
อืม
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเลยอะค่ะที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่ไหวแล้วเรากลัวมากๆเลยคือแต่ก่อนอะค่ะบิวจะใส่พระตอนที่ไปเรียนแต่กลับมาอยู่บ้านก็คือจะจะไม่ได้ใส่พระ
ครับ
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 จะใส่เป็นแบบอย่างอื่นอะไรซะมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าเรากลัวมากๆไม่ไหวแล้วคือเรานอนอยู่อะค่ะแล้วก็กึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเรารู้สึกว่ามีคนสามคนแต่จำไม่ได้นะคะว่าเป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายยังไง
อืม
เข้ามาจากทางประตูห้องนอนอีกสองคนนะคะยืนอยู่ที่ประตูอีก
ครับ
อืม
คนนึงเดินมาที่ปลายเท้าเรา
อืม
แล้วก็ชวนอีกสองคนว่ามาดูมันตรงนี้ เราก็เลยแบบ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันน่าจะเกี่ยวกับศาลร้างตรงนี้แน่ๆเพราะว่าประตูเราอ่ะมันเชื่อมต่อหากันหมดเลย
ครับ
เราก็เลยปรึกษาแม่ว่าตอนที่สร้างบ้านได้ดูฮวงจุ้ยไหม
อืม อืม
ก็คือแม่ก็บอกว่าไม่ได้ดูเลย
อืม
ก็ก็แล้วทีนี้ตอนนั้นก็เลยจำได้ว่าเคยดู The Sixth Sense อยู่เทปหนึ่งอะค่ะที่อุ๋มอิ่มเขาบอกว่าให้เปิดบทสวดครอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับ อืม
ครับ
หนูก็ search หาดูใน YouTube แล้วก็เปิดลั่นบ้านเลยอะค่ะ
อืม
คือไม่อยู่ก็เปิดทิ้งเอาไว้
ครับ
แล้วได้ผลไหม
จนแบบ ได้นะคะ
อือฮึ
อืม
คือเปิดทิ้งเอาไว้ด้วยแล้วก็จำได้ว่าพี่อุ๋มอิ่มบอกว่าที่ที่พี่เจเคยถามพี่อุ๋มอิ่มว่าแล้วอย่างเงี้ยทำไมพระที่บ้านอะถึงให้เขาเข้ามา
อืม อืม
พี่อุ๋มอิ่มบอกว่าท่านไม่รู้นี่ว่าว่าให้เข้าหรือไม่ให้เข้า <laughs> หนูก็เลยไปสวดมนต์ที่ห้องพระค่ะบอกว่าไม่อนุญาตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อือฮึ
อืม
ก็เลยแล้วก็ไปเอาพระกลับมาใส่ด้วยใส่เป็นหลวงปู่ทวด
อืม อือฮึ
อืม
หลังจากนั้นก็เลยไม่เจออะไรอีกเลย
อ
อืืมตอนนี้ก็คือที่
ม
ค่ะ
บ้านก็ไม่เคยเจออะไรแล้ว
ก็ยังมียังมีอยู่บ้างเรียกว่าเป็นความเคยชินซะมากกว่าค่ะพี่เจแต่ว่า
แต่คือด้วยความที่เรามีเซนส์อะเนาะ มันก็เลย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ ก็ผ่านไปในแต่ละวันทุกๆวัน คนอื่นเจอไหมล่ะคนอื่นเจอไหม
ใช่ใช่ใช่ คือพ่อกับแม่หนูอ่ะเขาจะคือตอนเด็กๆอ่ะเขาก็เวลาหนูพูดอ่ะเขาก็จะทำเป็นแบบเฮ้ยคิดมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
เขาก็เลยจะเหมือนหนูคิดว่าเขาอ่ะคงจะคิดว่าหนูกลัวนั่นแหละเขา
อืม
อืม
ก็เลยแบบจะไม่ค่อยกล้าพูดให้ฟังแต่ก็เคยแอบได้ยินเขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อืมอืม
ครับ
แต่ว่าเขาเขาจะไม่ค่อยพูดให้หนูฟังเพราะว่าเขากลัวมีอยู่คืนนึงอะค่ะพี่เจคือห้องนอนหนูมันจะแยกกันกับพ่อแม่ใช่ไหมคะ
อืมอืม อืม
มีอยู่คืนนึงอะเสียงแบบดังมากจนจนทางบ้านออกมาดูอะค่ะว่ามันเสียงอะไร
อืมเป็นเสียงยังไง
คือแบบมันเสียงแบบครึ้มครึ้มอยู่ที่หลังคาอะค่ะ
แมวตีกันเปล่า
เสียงอย่างเงี้ยจะอะไรนะคะ
แมวตีกัน
ไม่น่าจะขึ้นไปได้นะคะมันสูงมากเลย
เออ แมวชอบตีกันบนหลังคา
อืม
อ๋อเหรอคะ
เออ
แต่ถ้าอยู่ลพบุรีแล้วลิงครับพี่
ลิง ลิง ถ้าลพบุรีก็จะเป็นลิง
ครับ
แต่ผมเห็นบ่อยแมวมันชอบตีกันบนหลังคา
อืม
กึ้ง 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 มันตีกันจริงจังมากเลยนะ
อืม
อืม ต่อ ต่อ ต่อ
ค่ะก็นั่นแหละแล้วก็แบบคือเสียงเสียงดังมากเลยคืนนั้นแม่เขาก็เลยแบบถามว่าหนูนอนคนเดียวต่อได้ไหม
ครับ
คือหนูก็เลยจากเหตุการณ์นั้นหนูก็เลยคิดว่าถ้าเขาเจออะไรกันเขาก็คงไม่บอกหนูหรอกเขาคิดว่าหนูกลัว
อืม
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 ค่ะ
นั่นแหละ แต่ถ้าสมมุติว่ามีอะไรเจออะไรแม่เดือดร้อนพ่อเดือดร้อน บอกซิกเซนนะ เดี๋ยวไปช่วย อยู่ปาจีนเองนี่
พี่เจจริงๆจริงๆอ่ะหนูว่าส่งไปในรายการ The Sixth Sense เพราะว่ามันก็จะแบบ
หนู
อันนี้จะค่อนข้าง
หนูส่งมากี่ปีละ
นิดนึงอ่ะ เพิ่งจะส่งไปเพิ่งจะส่งไปแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะเห็นบางคนพี่เจบอกว่าส่งไปทั้ง The Sixth Sense ส่งไปทั้งขย่มขวัญหนูก็เลยอ่ะงั้นส่งสองทางบ้างดีกว่า
เออ
อืมที่พี่ที่พี่เจถามว่ากี่ปีเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติยังไม่ถึงสองปีเนี่ยยังไม่ไปใช่ไหมพี่
ส่ง ฮะ <chuckles> เออใช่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 
ยังไม่ถึงคิว
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ช่วง ช่วงที่คือบางครั้งเนี่ยข้อความมันเยอะอะเนาะ
ครับ
แล้วมันก็ตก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 ลงไปไงคือบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงไหนที่แบบ ทีมแอดมินไม่อยู่เงี้ยเด็กที่ทำงานด้วยการฝึกงานออกไปแล้วจบแล้วมันก็จะไม่บางทีมันจะไม่มีคนเข้าไปดูเยอะมากไงเราก็พยายามไล่ไล่ไล่ดูอืม
อืม
นั่นแหละอาจจะตกหล่น
อืม ค่ะ ก็คือมัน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 ก็จะมีแบบอยู่เล็กๆน้อยๆอะค่ะเพราะว่าบางที
ก็ อ๋อ
คือไม่รู้ว่าเราด้วยความที่เราคิดมากด้วยหรือเปล่าแล้วเราก็แบบ
อืม
ชอบดู The Sixth Sense มากดูทุกเทปเลย <laughs>
อืมอืม เนี่ยพี่
แล้วเขาก็จะแบบ
พี่พึ่งกาฬสินธุ์เนี่ยพี่พึ่งกาฬสินธุ์ขอความช่วยเหลือมาตั้งแต่
ค่ะ
Sixth Sense ยุคแรกๆเลยนะ
ครับ
เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วอ่ะ
ได้ไปมาแล้วเหรอพี่
ไม่ได้ไป
อืม
อ๋อ
<laughs> จนพี่จนพี่พึ่งย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์น่ะ
นึกว่าจะบอกว่าได้ไปแล้ว
เออ
เออคือคือรุ่นแรกจริงๆนะพี่พึ่งกาฬสินธุ์เนี่ยตอนนั้นคือที่บ้านฉางที่ให้ไปช่วยอ่ะ
โอ้ ครับ ครับ
จนพี่พึ่งเขาย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปสักทีเลย
อืม ตอนนี้จนตอนนี้ต้องให้พี่ชายช่วยละ
ใช่เดี๋ยวให้พี่ชายเราช่วยเองเออฮะคือบางทีครอบครัวเขาช่วยกันไม่ได้ไง
อืม <laughs> ครับ
คือความความเชื่อถือของครอบครัวกันเองอ่ะไม่ได้ไง
เอออันเนี้ยจริงจริง ใช่
เออจริงๆอ่ะพี่ชายเขาก็จัดการได้แต่เขาก็ทำไม่ได้ไงเพราะไม่ได้มีความเชื่อถือกันอะไรเงี้ย
อืมศรัทธาเป็นเริ่มต้น
อืม
อ๋อ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเออหนูลองดูแล้วกันนะหนูบิวนะ ส่งส่งข้อมูลมาใหม่ถ่ายรูปมาใหม่คือบางทีข้อมูลอาจจะแบบไม่ได้เล่าเหมือนที่เราเล่ากันตอนเนี้ยกับ
ได้ค่ะ
อืม
สิ่งที่เจออ่ะเออ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะ reference ไปด้วยว่าที่โทรมาเล่ากับพี่เจแล้ว
อืม เออแต่ต้องมีรูปเอารูปมาประกอบก่อนเพราะว่าทีมทีมคนเห็นผีอ่ะจะไม่ได้เห็นหรอก
เออ ครับ
แต่จะมีทีมที่เขาประชุมแล้วเขาเลือกว่าเนี่ยเคสเนี้ยได้เคสนี้ได้เคสนี้ได้
ค่ะ อ
อืม
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยคนคนเห็นผีทุกคนไม่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเลยทุก
ืม
อืม
คนไปรู้ที่หน้างานหมด
อืม
ได้ค่ะพี่เจหนูถามอะไรหน่อยเห็นพี่เจเออบูชาองค์พ่อเหมือนกัน
ครับ
คือคือหนูอ่ะ บูชาองค์พ่อมาแล้วก็ให้ท่านอยู่ในห้องนอนด้วยแต่ว่าหันหน้าออกไปทางทางอื่นนะคะไม่ได้หันเข้ามาใน
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมคะเพราะว่าที่หนูบูชามาเขาก็บอกว่าได้องค์เทพจะไม่ค่อยมาแบบจะไม่ค่อยมาจิปาถะอะไรกับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ
คือ ถ้าถามผมก็จะได้คำตอบหนึ่ง
อืม
ถามเปาก็อาจจะได้อีกคำตอบหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
งั้นขอสองคำตอบเลยค่ะ
เพราะงั้นถามเปาก่อน <laughs>
อ่ะโอเค อ่ะสำหรับผมนะถ้าสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นองค์เทพก็สำหรับผมผมว่าก็ตั้งได้
ค่ะ
อืม
นะครับแต่จัดมุมให้เหมาะสมนะครับว่าคือนอกจากการที่เอ่อเราหันท่านไปในตรงไหนตรงไหนแล้วแต่คือควรมีมุมควรมีมีมุมมีโซนที่เหมาะสมอะครับแบบนั้นอ่ะจะดีที่สุดนะครับยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นยังไงอย่างของผมผมมีผมมีตั้งเอ่อองค์พระพิฆเนศอยู่ในห้องนะครับแต่คือมุมที่ผมนอนเนี่ยผมก็จะนอนมุมขวาสุดเลยส่วนมุมที่ตั้งท่านเนี่ยก็จะไปอยู่ซ้ายสุดของฝั่งนู้นเลยแล้วผมก็จะมีตู้อีกทีมาบังเพื่อว่าไม่ให้ไม่ให้เหมือนกับการที่เรานอนบ้างบางทีการบิดผิวหรือการอะไรก็แล้วแต่นะครับไปไปไปแสดงกิริยาไม่ดีออกไปนะครับแบบนั้นนะครับก็คือคนละมุมนะครับนะฮะแต่ก็ต้องอย่างที่บอกบอกว่าสำหรับผมผมจะก็ต้องย้อนกลับมาว่าการตั้งคือเราตั้งในเนี้ยเราตั้งด้วยเจตนาหรือจุดประสงค์อะไรอันนี้สำหรับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ผมนะผมก็จะมองไปที่จุดนี้
ครับ อืม
นะครับถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือเราไม่มีห้องพระหรือว่าเออเราอยากจะสวดมนต์หรือเราอยากจะไหว้พระหรือเราเห็นท่านเราจะได้เป็นสติอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็สามารถทำได้
ค่ะ
อืม
นะครับมันก็
อืม
อันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่จุดประสงค์
อืม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ยกมือทำไมครับพี่
เอาผมจะตบยุง ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย
เออ
ผมถือศีลอยู่ <laughs> เกือบฆ่าสัตว์แล้วเมื่อกี้นี้
เออ เออใช่ใช่เมื่อกี้ผมก็เลยมองตามเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย
เออ เออฮะ
นั่นแหละนั่นแหละอันนี้สำหรับผมนะผมบอกว่าตั้งได้แต่
อืม
สมัยก่อนผมตั้งผมตั้งจนถึงพระพุทธรูปเลยนะแต่พอตอนหลังผมก็นิมนต์พระออกหมดละ
อืม
นิมนต์พระเข้าห้องพระหมดแล้วนะครับแล้วผมก็จะตั้งแค่องค์พระพิฆเนศอะไรเงี้ยเพราะ
ค่ะ
อืม
เหมือนกับคือใจเราศรัทธาแล้วเรารู้สึกแบบเราชอบมากเวลาเราเห็นท่านปุ๊บผมก่อนเวลาผมเอาสร้อยสร้อยคออย่างเงี้ยกำไลของผมอย่างเงี้ยผมก็จะตั้งที่ตรงนั้นเวลาตอนเช้าก่อนที่ผมจะออกเงี้ยผมก็จะเดินไปที่ตรงนั้นผมก็จะยืนสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิที่ตรงนั้นก่อนอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ยครับ
ค่ะ
เออแบบเนี้ยแหละอันนี้ก็ก็ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับผมนะพี่
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
ก็สำหรับผมเนี่ย ผม ผมเป็นคนทำอะไรง่ายที่สุดแล้ว
ครับ
คือผมมองงี้ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยตั้งตรงเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดี
อืม
เอา เอาความเป็นมารยาทของ ของมนุษย์ก่อนนะ
ครับ
เออ ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไม่ได้
ค่ะ
คือเรามีแฟนไหม
อืม
เราตื๊ดกับแฟนไหม ถ้าเราตื๊ดกับแฟนเฮ้ยเราก็ไม่ควรตั้ง
อ่า
อ่า หรือว่าเราเปลี่ยนชุดหน้าท่านไหม
อืม อืม
ถ้าเรารู้สึกว่า เออ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราไม่อาย
อืม
เพราะท่าน ท่านก็ไม่อาย ท่านก็เป็นรูปปั้น
อืม
เอา เอา เอาความเป็นจริงอะนะ
ค่ะ
อืม
ท่านก็เป็นรูปปั้น เออ เพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ ใจศรัทธา
ค่ะ
อืม
คือพอใจศรัทธาเนี่ย คือเราแค่รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตั้งตรงเนี้ยไม่ดี
อืม
เราก็ตั้งได้นะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่มันอยู่ที่เรา
ค่ะ
อืม
มันอยู่ที่เราว่าเนี่ยเออตั้งได้ เราถอดเสื้อเราเขินไหมเราไม่เขินอ่ะก็ตั้งก็ตั้งได้อะไร
คือหนูอะ
อืม
อย่างเงี้ยแต่การที่ถ้าคุณจะไปตื้อกันแล้วท่านอยู่ในนั้น
ค่ะ
<chuckles>
อันนี้ก็ไม่ควร
อันนั้นก็หนักเกิน
อ่าถูกไหม
อืมเกินไป
อันนี้อันนี้ตามหลักความเป็นจริงหรือหรือเอาง่ายๆทำไม
ครับ
เอาเอาเอาคำว่ามารยาทอะเป็นที่ตั้ง
อืม
อืมความสมเหตุสมผลเป็นที่ตั้ง
ครับ
เพราะผมก็คิดแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เรา
อืม
เออ ทำไมคุณไม่ตั้งในห้องน้ำล่ะก็มันไม่ควรใช่ไหม
อืม
เออเออแต่ถ้าตั้งในห้องนอนผมคิดว่าเทพอะตั้งได้
ค่ะ
ครับใช่
ในมุมผมเลยอะ
อืม
อ่า
ตั้งได้แน่นอน
อ่า
เออท่านอยู่กับเราแน่นอน
ครับ
เราเราจะทำอะไรเราก็หลบหน่อยละกันเออแค่นั้นเอง
อืม
ค่ะ
จ้ะ
ก็คือคือหนูอ่ะจะจะตั้งแบบ เออหนูหันหันหัวนอนติดผนังใช่ไหมคะหนูก็
อืม
ครับผม
จะหันหลังข้างมาติดผนังแบบที่หนูนอนก็คือแบบเหมือนหันหน้าในไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
อืมหือ
แล้วก็คืออยู่คนเดียวอยู่แล้วแล้วเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะรู้สึกก็เขินๆนิดนึงแหละก็จะไปเปลี่ยนอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันจะจะอยู่ในห้องนอนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะค่ะที่ที่กังวล
อืม อืม อืมหือ
แล้วเพราะอะไรเราถึงอยากตั้งในห้องนอนครับ
อืม
คือห้องพระมีนะคะแล้วก็จริงๆอ่ะมีมีอีกองค์หนึ่งที่ ที่มีมีคนให้ที่บ้านมาค่ะหนูก็เลย มาเอามาตั้งรวมกันไว้ด้วยเลยในห้องนอนเพราะว่าเหตุผลหนึ่งเลยก็คือกลัวศาสตร์ร้างนั่นแหละค่ะ
อ
อืมเนี่ยก็ถ้าวัตถุประสงค์
ืม
ค่ะ
แบบนี้ผมว่าก็ตั้งได้ใช่
ก็มีเหตุและผลก็ตั้งได้ใช่
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับเรา
ค่ะ
อืมหืออืมหือ
ค่ะแล้วก็อย่างที่ที่ที่พี่เปาบอกอะค่ะที่ว่าตอนเช้าก็จะเดินไปสวดมนต์ก่อนอัน
อืม
อืม
นี้ก็คือแบบพอหนูแต่งตัวเสร็จตอนเช้าหนูก็จะเดินไปสวดมนต์ก่อนแล้วก็ออกทีเดียวคือบางทีเราไม่ได้แวะเข้าไปที่ห้องพระอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
อืม
จะสะดวกกว่า
น่ะ
อืม
เป็นประโยชน์อันนี้ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วย
อืม
ถือว่าดี
ค่ะ
ส่วนเรื่องห้องพระนะ
ครับ
ในมุมผมเลยนะ
ครับ
ผมอยากมีนะแต่ห้องพระต้องเป็นห้องที่
ครับ
เราผ่านประจำ
อืม
ความรู้สึกนะไม่ควรไปแอบซ่อนหรืออยู่
คือไม่ได้เข้าไปอ่ะ
ถูกต้อง
คือถ้าทำเราไม่ได้เข้าอ่ะเนาะ
เออถ้าพี่จะทำห้องพระนะเปาพี่จะทำด้านหน้าเลย
ครับ
เดินเข้าทุกวันไหว้เลย
ไหว้เลย
เดินออกก็ไหว้เลย
อืม
จริง
ดีมากอ่ะอันเนี้ย
เอออันนี้ความรู้สึกเราเลยนะหรือแบบว่าที่พี่เข้ามาเนี่ยแล้วเราเห็นพระอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ครับ อืม
ไหว้เลยไหว้เลยพระพิฆเนศตั้งหน้าบ้านเลย
อืม ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่าผมต้องผมต้องได้เห็นน่ะ
อืม เออ
จะระลึกได้ตลอดทุกๆครั้งที่เดินผ่าน
ครับ
แต่เห็นหลายคนที่นู่นขึ้นไปอยู่ชั้นสี่
เออเราก็ไม่ขึ้นไปเออ
ไม่ขึ้นแล้วก็ปล่อยให้ขี้จิ้งจก ขี้นก
ก็
เต็มไปหมด
ก็ไปเป็นความเชื่ออีกความเชื่อว่าหิ้งพระต้องอยู่สูงสุด
อืม อืม
อ่าเห็นไหมไปกันอีกแล้วแต่
อืม
อืม
สุดท้ายไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้กันเลยนั่นแหละ
ถูกนี่อยู่ชั้นหนึ่งนะ
นี่แหละอันนี้ดีกว่าดีกว่า
อันนี้อยู่ชั้นหนึ่ง อืม นั่นแหละประมาณนั้นหนู
ค่ะ
เออเอ้ยหนูได้ถามป่ะวะ
ไม่ไม่ไม่แต่หนูพูดเฉยๆว่า
เป็นประโยชน์ไง
เออเออ
ค่ะ <chuckles>
เออเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์
เออเป็นประโยชน์
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออบิวถ้าเดือดร้อนกับศาลร้างตรงนั้นบอกนะ
ได้ครับหนูหนูแค่รู้สึกว่ามันมันมีคอนฟ lict ทางอารมณ์กับคนในบ้านเฉยๆอะค่ะที่
อืม
เออ
ที่แบบรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยโอเค
อืม อืมอยู่จังหวัดอะไรนะปราจีน
อยู่ปราจีนค่ะ
อืมฮึอืมฮึไปได้โอ้ยไม่ไกลขับรถได้สองชั่วโมงสามชั่วโมง
อืม ก็วง
อืมฮึ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งไปที
วงเล็บวงเล็บมาว่ารอมาแล้วสองปีจะได้ได้คิว
รอมาแล้วเออเขียนมาด้วยว่ารอแล้วสองปี
<chuckles> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง <chuckles>
<laughs> อ๋ออ๋อโอเค
อืมฮึอืมฮึส่งมาใหม่นะส่งกระทู้มาใหม่นะหนูบิว
เออ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เจ
โอเคจ้า
ขอบคุณมากนะคะพี่เปา
ครั
คร
บขอบคุณคัรับสวัสดี
บสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ